โอ้โห โอ้
ท้าอยู่ ปรากฏ
โอ้
โอ้ย
โอ
สัตว์ใหญ่
้ น้อยแล้วอันนี้นะ
เมื่อเป็นวงกลางเลี้ยงมาป่วยเอาพุ่นนะ
อาทิตย์หน้าเลย
ปรากฏปรากฏ
ข้าวะข้านี่ล่ะข้าซ้อนี่ได้ป่า
สวายอีก
ไปลงไปลงไปไปลงไป
เบิ่งเบิ่งกูจะลงนี่ป่า
เอาพันวันถือถือถือหล่อๆจังรูปเนี่ยหันหันมาถือหล่อๆจังรูปเนี่ย
หนึ่งหวาย
เฝ้าดังไฟยางเอาเด้อ
อ้าวกำลังอ้วนแล้วครับนะผมโอ้ย มือนี้สะเทือนแน่ละมือนี้นะ
อันนี้หาซ้อมมือได้มือนี่ตีจริงได้มือนี้มือนี้ไปซ้อมเออมือนี่ตีจริงได้เอออุ่นเครื่องได้
อืม น้องนี่ว่าอะไรก็ฟรีบ่
น้องนี่ฮะบอ
ฟรี
น้องอุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องมือมาแล้วป้าป้าเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนเดี๋ยวเท้าต้อยก่อน
เอ อ
ไปก่อนรถไปก่อนรถ
ต่อเชฟโลมือจก ติติ้วมือจกอีกอ่านไก่ จานวันไปก่อนแล้ว นี่นะไปเอาแฮได้ไหม
เล็บเปิดลูกพี่ลงไม่ได้หรอกมันสิรุดเลยนี่
เอ อ
เล็บเปิด
เชฟโล
จับไปจับหอยมัน
มือ งมหอยอย่างเดียวมันบ่มือนี่ อ๋อผ่านในก็มาแล้วผู้ เออไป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 เดินทาง ไปแล้วเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้
เมียนขึ้นไม่ได้พ้นเกียร์
สวัสดีพี่น้องพ้องปลายสุภูสุคนสวัสดีครับทุกท่านโอ้แซ่บเสย
สวัสดีครับผม
โอ้แซ่บเสยก็มาครับคาดตะบาบี้
บ่าวบี้ตอนนี้เพิ่งถึงบอระบือครับ
บอระบือ
ครับผม
โอ้ทัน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 
มื่นเป็นมีพลาดแน่นอน
อืม มื้ออื่นเจอกัน
มืน ลุยน้องใหญ่
น้องเริ่มมือ
กะซอยเพชร
สิบโล
เหยียบเป็นเหยียบแล้ว
สิบโลพันในครับ
ลายมันเลย
ป้า
สองพัน
สองพัน
มื้อนี้
โอ้ยคุณต้องคุณละร้อยซะหน่อยมาไปครับ
โอ้หวังสิบคนสองร้อย
มีนาก็มา
เยี่ยมส้มเยี่ยมส้มครับ
ลงบ่ได้อุบัติเหตุเล็บจิก
ก้อยก้อย
ไปเต้นหมอลำซิ่งลาเขาเหยียบเล็บ
เรียบครบ
เรียบ
เล็บครบ เฮ้อชีวิต โอ้ยจักสิเว้าในใดครับห้ามบ่อยู่ล่ะ
ล่างจากกระโห
เป็นอาทิตย์แล้วเพิ่นบ่ได้ลงจักสิเว้าได้เว้าก็เว้ายากอีกบ่ายได้เพิ่นโอ้มา
แงนแหง
เออ
แงนแหงแหง
พี่น้องเอ้ย
เฮกันยังนาวอยู่
เฝ้าดังไฟยางเอาเด้อ
สวยงามขนาดเฟรมนี่ ต่อพาดไก่มานก้อนหมูเลยโซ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  โอ้โถ ต่อจานวันผู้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 
กดน้อยเลย
กดกระปา กดน้อย
โอ้มันอยู่ในไม้ซุ้มไม้อย่างนั้น
โอ้ปรากฏตัวใหญ่ผู้
ปลายังนะสวาย
น้อย
ปลาจีน
วาย
คนมันเคยห้ามกับหาเนาะ
ตั้งห้าได้นี่ฮะ
เดี๋ยวพี่
โอ้จานวันเซฟโลว่าได้ไหน
กำลังอาวุธกำลังมาถึงครับ
โอ้ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยปูปู
เดี๋ยวเดี๋ยว
จักไปเลยเฮ้ย
ไม่สาย
นี่รู้
เอาแม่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  โอ้
ถ้ามีมือบ่ ท้าอยู่วะนี่ปลาท้าอยู่
ปรากฏ
โอ้ย
โอ้
สัตว์ใหญ่
น้อยแล้วอันนี้นะ
เมื่อเป็นวงกลางเย็นมาป่วยเอา
ปรากฏปรากฏ สวายอีก
ไปลงไปลงไปไปลงไป
เบิ่งกูลงนี่ปะ
ช่างเดี่ยว ชาแนลครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวายเนาะ สวายก็ตะเพียน
มาม้วนน้ำกันครับ
อย่ากัดกู
ตะเพียน
ลงลงป่า ป่าป่า
กุดน้
สวาย เรื่อง
ำไอ้ต้อยหางน้อยๆนี่นี่ เกะเอาไข่มาโลด ตึงเลยฮะ
เบิ้งยอดมันจนกล่องแล้วตัวหาไข่นั่นนะไข่นะเจ๊
ปลายังไม่เหยื่อไปเลย แต่ปลานิ่น้อยอยู่
เอาพันวันถือถือถือหล่อๆจังลูกเนี่ยหันหันมาถือหล่อๆจังลูกเนี่ย
หนึ่งหวาย ผ่านวันเอาแล้วผ่านวันเอาแล้ว
โอ้ยน้ำเฮงกับพี่ตะกี้น้ำ
ลงไป
เอาแล้วกับเขา คน คนมาปีนั้นห้าคน
หนึ่งตะเพียน อ๋อลำแรกของพานวันนะครับ
ปรากฏ
นำสอง
เออ บัตร บัตรบัตรฟรีบัตรเป็นมานี่เนาะ บัตรสี่ร้อยห้าร้อยรถ
โอ้
หาน้ำ
ป่าฟรีอันบัตรตึกฟรีผ่า
พี่นี่เพิ่นหนุมาน
เออ บ่ให้ว่าวมันบ่ น้องฮากบ่มันบ่
ปีแล้วนี่ผัดน้ำเลือดโอ้โห
เสียดอกเตะน้ำ ห่างจะเผ็ดเตะเนาะ
สงสัยปลาสลิดกัดมันออกมา
หางขาดหางขาด
เพื่อเพื่อนกัดห่างไว้
เพื่อกัดหางมันไว้
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห ผ่านดอทอีกแล้ว
ดึงเวพี่เหลอ
อุ้ยผู้ผู้ เอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นมาพี่บ่ได้ได้
ถือบ่ถือมาถือปลาปลากระเป้า
อืมอ๋อเจ้าคือมารแท้ไอ้ อืม
หมูทั้งหลายเขาหวานมีถือจะถือบ่
อืม เขาวาดเป็นปีเป็นซ่าเขาบ่ได้เด้อป่าเป้าเด้อเจ้ามาผู้เดียวเลย เออ
เล่นเลยหลายเลยหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกูจะไปตี เสือน้ำนี่ได้อยู่ดอก
ปลาผักกระเป้าครับโอ้ยสวยงามเลย ทิดทองก็มาครับนี่นี่นี่ทิดทองก็มาตึกได้มือนี่ฮะโอ้ สำรวจขนาด ทองเอ้ย อืมเออทองลงวานซอยมันนี่ ทองทอง เคลื่อนแล้วมันได้หมู่ลาย โอ้ย ลือบ่อพานนกนะครับนะเพื่อจะเอาปลา มาปล่อยไหมโอ้ย
กับบ้านหวานมันมาตะกี้
มาไหน
ตะกี้ปลา
ปลาเหยื่อกับฮัน
พี่เด้อว่าช็อตห่างมันเดี๋ยวผูก
เออมันทื่อแต่หาง
เอาปลาจีนนี่คือปลาในได้กันอะไร
ช็อตไม่เกี่ยวนะถ้าเขาต้องกระต่ายแล้วมันชื่อเป็นหางมันถือไปเลย
เออปลาเป้าอะไรกินหางมัน
เอาถุงแยงเอาได้เลย ใส่กับตัวใดใส่ได้เนี่ย
นี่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 ใส่นี่นี่ใส่นี่นี่ ใส่ย่างนะใส่ย่างนะ
โคนเปิด
ย่างเปิดเนี่ยนี่แยงนี่แยงเลิกกันซื้อรถซื้อรถ
เออใส่หลายๆอันมันจังคือเออถือว่าเมื่อจังเขาจังบายเขา
โอ้มันจะคือเสียตัวนี้เขาก็บายแล้วผู้มันบายนี่ขาด
ใส่แล้วก็ใส่ฟองเอาไว้เนี่ย
เอออยากใส่มันก็โยนลงมามันน้ำพี่มีไม่อยู่ประมาณ
ไปฮาวิน
ฮาวินไปเหรอ
ฮาวินอยู่โอโต้
ห่านเพื่อว่าเพื่อต้อย
โอ้ยอ้อเลย
โอ้ยปล่อยปลาอีแหละ
ก็
มันมีอยู่
มันมีอยู่ตัวมันอยู่
กูยันปะเฮมึงน้อยกว่าปลาผู้ เอาขึ้นไปก่อน
นี่เฮ็ดมันไพ่ออกเอ้ยยังยังยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ตุ้ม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 
โอ้ตัวน้อย
โอ้ยตัวน้อยมี
โอ้โห
จ้าตัวเหยื่อเป็นตัวน้อยซ้ำ
ตะเพนตะเพน
โอ้ตายตัวนี้แล้วกูเบิ่งแล้วนี่
โอ้ ท้องท้องท้อง ท้อง
ตะเพนเก็บมาเก็บมามันกูเต้ยทางผู้เดียวกินบ่โยมันนี่มีเพิ่มมา
โอ้โห
คนมันเคยได้มันก็ต้องได้
พวน
เคยได้มันเท่า
เออ อย่าไปสนใจอันนั้นยังไม่ได้จากตัวนะฮะ
เพราะว่า
เออ
มือมันขาดกันเท
แม่นบ่ ค่อยเชื่อเจ้าอยู่ เอาดอดเอาดอดดอดดอด
เอา
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะปลาปลาปลากระโหฮะ เออคือไว้เฮ้ยโอ้
กระโหฮะกองกลางปลาน้อยคลองเพื่อคลองมันได้
<laughs> ว่าอะไรก็
กะหัวไว้แจกเขา
กันเออผู้จักว่าเดี๋ยวได้ผู้ผู้ได้
เอ้ย
อย่างน้อยมันมีปลามากินเลยนะมามา
ใกล้เกิดใกล้เกิดงานนี่ เอาสิบโล อุ้มขึ้นมาเลยปลาตัวแรก
ขี้เหงื่อทั้งนั้น
ขี้เหงื่อทั้งนั้น ใส่โอ้ยตัวแรกตัวแรกตัวแรก ของสัปดาห์
ห่างหายไปนาน
ห่างหายไปนานความเคยชินบ่มีเลย ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับนะ
ปลาโลด
ฝนตกแล้ว
นี่เอาขึ้นใจหินกับแห้งเด้อเบิ่งเด้อ
มาฮื้อน้อง
น้องแห้งไม่ได้เด้อมือ
ฮื้อสะพานนกนะครับเพิ่นสิปล่อยปลาใหม่
เปิดสนามจริงไปแห้งขาด
ปีหน้านี่ ปีหน้าเอาปลากระโห้ล้วนๆแม่นบ่ กับปลาปลาบึก
สัตว์ใหญ่อย่างเดียวเลย
อืม
ฝนตกมานี่สิ
ปลาความรู้สึกอันตัวแรกของสัปดาห์นี่เป็นยังไง
มันล้อมันบนปลาไอ้ปล่อยปลา
มีความรู้สึกใดตัวแรกตื่นเต้นอยู่บ่
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น สิบ่ได้งมหอยเนาะมื้อนี้เนาะ ทีแรกว่าคำบ่ได้นี่ก็สิไปงมหอยแม่นบ่
หอยบ่มีหนองนี่ครับ
คอกรมประมงไปเลย
น้องเอ้ยก็ย้ายน้องเลยเนาะนาย
ต้องย้ายหนองไปคูปานบ่
ครูบานครูบานคือเข้าคือเข้า
นี่สิมีตัวที่สองครับตัวแรกมาแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วตัวที่สอง
ต้องได้เอาคล้องไปเลยแล้วรอมนี้
ฮะ
พอมัน ตามอือเสืออยู่
แม่นบ่เอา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 โอ้ยตัวที่สอง
ครับผม ใจด้วย
อืมดีใจด้วยในรอบสัปดาห์ คอยเชื่อ
หนาวห่าเลยเป็นหนาว
คอยเชื่อในฝีมือเจ้ายูเซฟเอ้ย
ได้กินแท้บัดนี้ค่ะ
เอาบ่ทางคอยกับบ่ถือมาแล้วเนาะ
อ่า
อืมสวายเออผ่านวันเราอีกแล้ว สวาย
น้องพี่นี่ยกมานขนาดนี้
อืม
น้องเสียเงินเราจะซอก
ซื้อวัดเอาสั่งราคาซื้อหละ
ตะเพียนอีกตัวนึงนะฮะ
แน่หมูเขาได้ไม่ได้เด้
ไทยมาไกล ไทยมาไกลก็มี เขาได้สิ
โอ้มือนี้โซฟอร์มขนาด เอาดอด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 วานวานวาน
โอ้ย
อย่าไปเบิ่งของเขาดอด เสียศักดิ์ศรี
ปลาเป้าฮะ
อืม
เสียดเปล่า
กระเป๋าซองตัวอะไรตั้งแต่มานี่ฮะ
มึงเสียดเปล่า
ฮันเดนะน่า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 ให้หมอฟอดมันนะ
ไอ้โดก เจ้าล้างสระแล้วเอาปลาลง
เอาผ่านตามป่าสวาย
ซื้อปลาในตัวนึงได้ลูกพี่เอ้ย
แม่นบ่ บ่ป้าบ่ตีซื้อบ่
เพื่อผู้ได้ปลาเป้าคือปลาดอด
ว้าย สบาย
สบายสบายมีมีปลาดุก
ทีแล้วเขาตึกขึ้นอย่างน้อยๆอยู่เนาะ
มันมีหนุ่มน้อย มันปีเดียวมันจะนี่แหละ
เด็ดนี่บอลละ
ปลาปีเดียวมันธรรมดาละ
สามปีมันก็น่าคาย
ทีล่างจะบีเยอะอย่าง
โอ้เสียงยังวะ
มันหกนี่เนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่คือบ่เห็นแบบนี้
เจ้าเห็นยังเห็นรถ
โอ้ย
ถ้าปีมันจะหลุดอยู่ได้ครับ
คอยวางแผนไปเบิดละ
จะหลุด
บอกว่ามันก็พูเป็นเอวมันแล้วลูกพี่มันก็มีปล่อยให้มันไปนะม้า
เสือกระไดฟู
เสือพูเป็นเอว มันก็มีให้ไปนะม้า
อืม
ทำกับสะเตอร์เนาะตัวนี้เนาะรุ่นนี้
ปอพันตั้มซุ่มเหมือนน่ะได้ผู้ ยันเจอกองกลางบ่
ซักพาเขามันเอาไปปิ้งอยู่
โอ้โหตรงนี้ มาแล้ว
กันไว้
โอ้โห
วางไว้มันอยู่มองวักนั่นล่ะ
มันอยู่ห้องใด
อยู่ละมองวักนั่นพอดี
ผ้าก็ดี
มาละ สบาย
นี่ เขาเอาหื้นตัวเลิกกับมีแต่ครัวรีบมาไหนก่อน
ต้องได้ระวังกันนะเราครัวรีเพื่อได้นี่ก็มีจะตุยกันนะ
จะสู้ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้จะไปทางเดียวกันนะเฮ้ย
เราเอาหื้นเราเลิกเป็นปลาสวาย
ถุงแยงเจ้าคลองพวกเลิกคลองว่าเป็นปลาเต็มอยู่จะเนาะ ถุงแยงกูนะว่าบอกวันเนี่ยใส่บอกวันนี่แหละ แต่ถุงแยงกูเฮ้ย นี่นี่ฮะ
กินหมูรถบ่
อ๋อกำละอ่ามาแล้วตัวหนึงแล้ว ตัวเละ
ก่อน กูค่อยโง่มาทองดองอยู่
อ่าน
ไป อันนี้
ปลาทอง ปลาทองหาเวียกแล้วสบายตัวแล้วมันสปาสปา เอาไหมปลาทอง ปลาทองก็งมไว้ผู้
บอกมันงมซอย
อืมซอยมันได้ซอยมันได้ ซอยพันในเนี่ยประมาณแท้ เอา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  โอ้ ลงไปลงไปลงไปปะเนี่ยลงไปลงไป ลงไปลงไปปลาทอง
มาพี่หรือน้อง
อืม จะไปเปิดคือเดียวได้
คือสิปะกะฮูบ่เฮไก่เอ้ย
นี่เปิดเริ่มมาพี่มย่างกายนะเฮ้ยจะเล่นเปิดมาพี่มประจำ
เอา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  ปลาทองงงงงงง งงงง
ลงมาไหม
อู้ไม่บ่อยหนุกเครียดเงียบเลย
คนมึงหล่นโอ้ยห่าเต็มมือ
หึมันยังตึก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 อยู่นะ
ขี้หิน
กี่หินบ่
หินน้ำนอกผ่านเมื่อไหร่เฮียค่อย หนาวเนาะ
หมอลำบ้านเลยอยู่ว่ามึง
ถ้าเยี่ยมถ้าเยี่ยมถ้าเยี่ยมตึกตึกนะ
เยี่ยมอยู่ฟังพี่เลย
บ่
เก็บเรือเต็น หานักเลงคงลงโบพอ
ดิ นิดหน่อย
ไก่ก็มาคุ้มน้ำเย็นน้ำเขาเนาะ
เส้นแล้ววิธีเส้นแล้วละเอ็มเนาะ
น้ำสนิทเจนอเสกายเยอะฝนตกคุณเนาะพอดี
โอ้ ยครับอ่ะ สรุปผลแล้วครับ ได้อยู่ครับ
เอ้ยน้ำพริก
มื้อนี้ก็ฮื้อน้องเนาะ เสียงไก่กับมานอยู่ ริมลิงฟิล์มนี่ มื้อนี้แค่มาวอร์ม
บีกันอะไรตีไก่
หนาว เฮ็ดบี้แล้วบัดนี้ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับฮื้อน้องนะครับ เพื่อจะเอาปลามาปล่อยใหม่นะครับ
นี่เหมารถพี่หวังไปเอาหรือไง
ก็ได้นะครับปลาส่วนมากปลายังหลายอยู่แต่คนบ่พอมันนะครับ หนองก็ประมาณความกว้างความยาวก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เพิ่นอยากฮื้อหนองเพื่อปล่อยปลา
ทีกูได้แล้วไม่เห็นใครเฮเลยทีคนอื่นได้เลยเฮเอาเฮเอา
แปดโลหออยู่แล้วครับ
ถึงถึง เจ็ดแปดโลนี่ละ อื้อหือ นึกว่าจะไม่เจอครับเจอแล้ว อืม บัดบ่อฟรีแบบเป็นอันนี้เนาะโอ้
ดีบ่เดียว
เออ อย่าสงสัยท้องกะโห เอ้ย เรียบร้อยผ่านวันร้ายนะครับ เออ สลามสลามน้ำจืด ปลาสวาย
พอมีชู้แล้วเนี่ยนี่เสียก็ยาน
เออเป็นต้องปลาสลิดเจ้า
เออคือ เอานั่นเถอะ มาละวานงมนี่
อันนี้ อันนี้
เป็นกระเฮฮะ
อันนี้เขาวอร์มได้ลูกคู่ในมือนี่ฮะมืออื่นเขาเอาจริงมืออื่นนะ
เอาน้องไร้มืออื่น
น้องมันโพน
โอ้
มีไปน้ำบ่
คือ กินยังไม่ทันหมด
เอา ปลาโคกนองบัวฮะ
เออ
นองบัวซุ่มฮะ
เออ
ไอ้คือเอาไว้มันยังมีเบิด
ตามไรเนี่ยผมมีเบิร์ดเอ็นเอ้ย
ขังไว้
อืม
ว้าว
มันเลยแต่หูแล้วบ่
ว่ามัน
มาอยู่ฮะ
อ๋อยอดตีจะเทิงเฮ
เออ
เป็นปลายังมันกระบุกนะ
ถ้าคู่กรณี ทนายมาบอกเตย
เปิดเปิดแห่ง เจ๊ก
อ่าโถ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เออร้อยละ
ยิ้ม เอาเอาขึ้นสูง
เอ้ย
ไข่
เอ้ย
โอ้ยเป็นได้บ้องน้อยนี่บ่
เอาเงินละบาทยัง
โอ้น้ำแข็งกูจะตะกวนผู้
บ้าสุย
โอ้กูยังไม่ได้
ขวดนะฮะสุย
รุดมือกู
โอ้ย
พี่ถ่ายรูปว่ะ
เฮ้ยมันรุดมือกับพี่คุบเอาแล้ว
เออคู่มันเทมือง่ายเลยตาย
โอ้ยใครดอโรงพยาบาลมึงมึงไปอยู่ประจำอยู่แล้วไปนอนกับไม่ยาก
นี่แฮอีกนี่เจอมา
ตาทองไปหาเพื่อนกันนะ
นี่ไง
อืม
ปันในหางเฮี้ยน
เอามึงน่ะลงมา
มันเป็นอย่างคือเฮียนคุณโตฮะ
เห็นมึง
ปลาป่าพวกปลาตะเพียนปลาในหางเฮียนมา เออ น้อง
อย่างน้อยผมก็ ในสองตัวปลาหวายหนึ่งตัว
ปลามีได้ละมาบาดตีนคนจะไข่เนี่ย
โอ้เสีย
โอ้เง่งมัน เง่งปลาเนี่ยได้เลย
บ่ทองอย่าบอกบังกล้องนี่ โอ้
กูเฮพื้นเดียวอยู่แต่โคกูพี่
ปลา
พันอย่าว่าได้อ้อไป
ไปลงไปแสดงความดีใจกับพ่อมึงนู้ทอง
มาถ่ายรูปกับพ่อได้ลูกพี่
มาซักรูปเป็นเกียรติประวัติมึงไง
อืม จับมือกับพ่อมึง
เขาเป็นรุ่นมือกูเย็ดนะ
ไปเร็วทองไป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 จับมือกับพ่อมึง เฮ้ยเบิ่งหน้าอีก
เจอตัวเริ่มไป
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้กับสิริปิดไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ที่มีบ้อนป่าฮะมันมืดแล้วบ่ พื้นลงไปมาเก็ตเพชรนะ
โอ้ยมันฟางเนาะ เปิดหัวมัดสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ
ไปเป็นแล้วป่าบอนจ้ะ
บอลเหนื่อยไร
สวัสดีครับ
เป็นเบอร์จะมีท่าน
จังหวะ ได้อยู่น้อยนึง
กับผ้าเด็ก จับเฮแล้วกัน